สวัสดีครับพบกับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับพร้อมจำหน่ายสินค้านะครับเป็นรถขุดไซส์3ตัน 1 รายการ สินค้านะครับรายการนี้นะครับเป็นแบรนด์KUBOTAรุ่นนะครับ KX 91-3 SX นะครับเป็นรถปี 60 นะครับผ่านการใช้งานเพียงแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้น สินค้านะครับรายการนี้ออกใหม่ป้ายแดงนะครับราคาแตะล้านนะครับราคาแตะล้านเลย แต่วันนี้นะครับผมเซอร์ไพรส์เลยนะครับเอาแบบมือ 2 สภาพดีแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้ผมเสนอเพียงแค่ 390,000 บาทพอนะครับเมื่อก่อนอาจจะมี 400,000 กว่าถ้าเป็น4เสาตัว SX แต่วันนี้ผมเอาแค่ 390,000 และยังไม่พอนะครับรวมบริการจัดส่งนะครับให้ถึงหน้าบ้าน นะครับและยังไม่พออีกนะครับมีของแถมนะครับให้เซตหนึ่งอย่างที่ท่านเห็นหน้าจอแบบนี้เลย นะครับรับรองว่าคุ้มท่านขับไม่เป็นดูแลไม่เป็นอะไรต่างๆนานานะครับเรายินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับและรวมไปถึงวันที่จะส่งนะครับจะมีทีมงานนะครับไปสอนขับถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับทำเอกสารสัญญาทุกอย่างที่หน้าบ้านท่าน ตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับคือถามเขาได้คือเขาจะคอยบอกคอยแนะนำหลังจากที่กลับไปนะครับผ่านมา 3-4 วันยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถโทรสายตรงมาคุยกับผมได้เราก็ยินดีนะครับให้คำแนะนำได้นะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับคือปัจจุบันนะครับคือศูนย์KUBOTAณเวลานี้นะครับก็สามารถรองรับนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับเรื่องการ service การเข้าถึงก็ค่อนข้างดี นะครับเข้าเรื่องนะครับสินค้านะครับรายการนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ3สูบนะครับ D1703 นะครับ3สูบดีเซลหัวฉีดระบบไปเล็กแล้วเราไปความร้อนด้วยหม้อน้ำมีคอยล์ร้อนเป็นไฮดรอลิกแล้วก็ส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว control สั่งการนะครับเป็นโทนสั้นสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับมีระบบ line piping หรือลายในประสงค์นะครับที่ไปรองรับทั้ง one way two way อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหัวคีบไม้เครื่องตัดหญ้าหัวเจาะดินหัวแยกตัวนี้นะครับมีลายนะครับรองรับทุกอย่างนะครับรองรับทั้ง one way และ two way นะครับ ราคานะครับ390,000นะครับคือเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือจองมาจำกับเรานะเพียงแค่ 50,000 บาท แล้วผมจะนัดเวลาจะส่งให้แก่ลูกค้า แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยผมเก็บหน้างานได้เลยนะครับพร้อมกับมีทินเนอร์นะครับในการสอนบอกข้อควรระวังวิธีการใช้ที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลย รถนะครับคือสินค้านะครับรายการนี้รถรุ่นนี้จะทำงานเร็วมากไวกำลังดีนะครับแล้วก็เรื่องของพละกำลังนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลย การ service การหาอะไหล่นะครับอย่างที่บอกไปว่าคือศูนย์เกินกาดมาก สามารถ service ศูนย์ได้ สามารถเอาศูนย์เอาช่างศูนย์นะครับ มาเช็คนอกสถานที่ได้ หรือเช็คที่สวนที่หน้าบ้านเราหรือหน้างานหรือไซต์งานได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือพวกอารมณ์อะไหล่นะครับก็สามารถ เบิกศูนย์ได้หรือซื้อร้านข้างนอกก็มีทั่วไปนะครับเพราะKUBOTAตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่สากลมากนะครับอะไหล่มีเกินกาดนะครับแต่มีหลายเกรดนะครับ สินค้านะครับรายการนี้ผมบอกไว้เลยว่านะครับคือ 390,000ผมเชื่อว่าคงอยู่ไม่นานเหมือนกันเพราะว่าปกติเนี่ยคือผมขายอยู่นะครับ 450,000 470,000ต้องมีถ้าท่านไปย้อนดูได้แต่วันนี้ 390,000ท่านได้ SX เลยนะครับคือรถนะครับคือถ้าเป็น 91-3 ท่านสังเกตดูมันจะมีตัวซีรีส์2กับซีรีส์ X หรือเขาเรียกว่า SX กับ S2 S2 เนี่ยเป็นรถปีเก่า ปี 55 นะครับ ปี 55 ถึงปี 59 อันนั้นคือสิ้นสุดของ S2 หรือซีรีส์2แต่วันนี้ของเราเนี่ยเป็น SX แล้วนะครับ เป็นซีรีส์ X แล้วนะครับ ก็คือปี 60 นะครับ ถึงปี 64 หรือ 65 เลยนะครับ ก็คือบอกง่ายๆเลยว่าคือรถนะอยู่ในเกณฑ์ที่ใหม่นะครับ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดทำสีเช็คนู่นเช็คนี่เบื้องต้นนะครับคือครบทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ คือท่านเอาไปสามารถลงงานได้เลย สำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงไนเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ